สวัสดีคุณผู้ชมครับ พัดโตกับวันบันเทิงมาแล้วครับ เริ่มต้นเรื่องราวที่หนุ่มอาเล็กธีรเดชนี่คือหนึ่งพระเอกที่หุ่นดีอยู่เสมอนะ แต่สังเกตไหมนานๆนานๆทีเราจะได้เห็นเขากล้าถอดเสื้อ โชว์กล้าม โชว์แผ่นหลังอะไรแบบนี้ ล่าสุดถอดโชว์แล้วนะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่หลายคนโฟกัสก็คือคอมเมนต์ของน้องโบเมลาดาแฟนของอาเล็กฮะบอกว่าทีรูปเนี่ยไม่ถามอ่ะคอมเมนต์แบบนี้แปลว่าเธอห่วงหรือเปล่าครับ
ไม่ห่วง
โอ้ยเสียง
โชว์ดีแล้ว
เสียงเผย
ปกติมากแค่แบบแค่ตลกที่ว่าที่รูปอื่นให้เลือกอะไรเงี้ยหรือไม่บางทีเขาก็จะมีแบบรูปมาแล้วก็อันไหนดีสองรูปอะไรเงี้ยค่ะ พอทุกคนเลยก็แบบว้าวมาอนุญาตแล้วหนูไม่ค่อยว่าอะไรหรอกแค่แบบแซวขำๆว่าแบบแหมที่ถอดเสื้อไม่ให้เลือกนะอะไรเงี้ย เห็นหลังไม่เห็นหน้าไง คนพิมพ์มาเต้ หันหน้ามาได้ไหมคะอะไรเงี้ย ก็สมแล้วกับที่อดทนออกกำลังกายหนักขนาดนั้นโตแล้วแหละก็โชว์บ้าง
อ๋อเหรออ๋อไม่ห่วงเลยเหรอ
ไม่ห่วง ไปโชว์ไปเถอะครึ่งบนมาแล้วครึ่งล่างต้องมาละ โชว์ได้เลยโชว์ไปเถอะ33แล้วโชว์ไปเถอะ
นี่คุณผู้ชมแล้วมีอีกหนึ่งเรื่องนะที่ทำให้เราเอ๊ะเหมือนกันก็คือความสัมพันธ์ของหมอฤทธิ์กับกันนภัทรคือเรารู้อยู่แล้วว่าสนิทกันแล้วก็ทำงานด้วยกันมาตลอดใช่ไหมแต่ปรากฏว่าการมาร่วมงานกันล่าสุดเนี่ยทั้งคู่เครียดฮะอะเครียดอะไรเกิดอะไรขึ้นไปดูกันหน่อยครับ
สองเพื่อนซี้แก๊งอสรพิษกันนภัทรและฤทธิ์เรืองฤทธิ์หวนมาเจอกันในภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีแถมงานนี้ต้องเล่นบทคู่รักหวานซึ้งซะด้วยทำเอาทั้งคู่ยอมรับว่าเครียดเลยค่ะ
ผมเครียดมากเพราะว่าปกติเวลาเราเจอกันอ่ะเราก็จะตลกอย่างเดียวครับคือเล่นจูบปากเล่นกันอะไรเงี้ยคือเราคิดหน้าในใจแล้วว่าเดี๋ยวพอเราพูดอะไรนี้ไปปุ๊บมันจะทำหน้าอย่างเงี้ย ผมคิดไปแล้วแล้วมันก็ทำจริงๆมันชินนะครับ
มันชินมันเพื่อนกันมันจะมาเล่นหวานซึ้งอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้อยู่แล้ว
เห็นแซวกันยับขนาดนี้แต่พอถามว่าถ้ามีซีรีส์วายติดต่อเข้ามาจะรับไหมก็ได้คำตอบแบบเนี้ย
ได้ครับ
รับได้
รับแล้วครับ
รับได้
เขามีคุยไว้เขาบอกว่าไม่คิดว่ากันริทจะเล่นดีขนาดนี้
ใช่
ไม่คิดว่าเคมีจะแบบโบ๊ะบ้าขนาดนี้
ใช่ครับเรามันมืออาชีพอยู่แล้ว
มืออาชีพครับ
แต่เราตกลงได้ยังว่าเป็นกันริทหรือริทกัน
ริทน่าจะเป็นนาย
ริทต้องเป็นนายเอกต้องเป็นกันริทต้องเป็นกันริท ดูจากทรงไม่น่าใช่ริทกัน
สาวกฮิปฮอปสายเกาหลีอิ่มฟินกันทั่วหน้าในงาน K-Hip Music Festival สุดว้าวแห่งปีกับ Pandora Festival 2023 งานนี้รวมคนตัวบิดาตัวมารดายกทัพมามอบความสุขให้แฟนๆชาวไทยได้โยกและร้องตามกันแบบสุดเหวี่ยงตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนทำเอาแฟนๆประทับใจสุดๆแบบนี้ปีหน้าต้องจัดเต็มอีกนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเคล็ดลับครองรัก 8 ปีของมาริโอ เมาเลอร์กับสาวจันจิ น้องจันจินี้เขาบอกว่าถ้าคิดจะรักมาริโอต้องรักรถโบราณของเขาด้วยแต่รักขนาดไหนต้องทำถึงขั้นไหนบ้างไปดูครับ
สนับสนุนแล้วก็บอกรถนุ่มแอร์เย็นชาม ทั้งที่บางทีเราก็แยกไม่ออกว่านุ่มหรือเปล่า กลางสี่แยกอโศกก็เคยแล้ว บนที่จอดรถก็เคยแล้ว แล้วคนที่เข็นคือ เข็นจากชั้นบนสุดลงมาชั้นล่าง รถก็ไม่ติดค่ะ ฝนตกก็มี เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขา สู้นะพี่โอ ไม่บ่นอยู่แล้ว ไม่มีอะไรต้องบ่นเลย เราต้อง ลูกต้องแบบลูกจ๋าขอร้องอย่าดับนะ ก็คือมันเป็นรถที่แบบว่าอาจจะมีการเสียดับหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าคนที่เล่นเขาใจรักจริง ๆ เราก็ต้องเขารักอะไรเราก็ต้องรักด้วยอะค่ะ รักรถเขาแล้วก็แบบสวยสวยสวย
เอาเคล็ดลับก็ไม่ยากนะคุณผู้ชมฮะ แค่รถดับเมื่อไหร่ต้องพร้อมลงไปช่วยเข็นแค่นั้นเอง โอ้โห ยกตำแหน่งสุดยอดแฟนให้น้องจันจิไปเลย พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับวันบันเทิง8โมงเช้า สวัสดีครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิตคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.